ตอนนี้เราก็อยู่ที่ iHome Studio ค่ะ สตูดิโอที่เปิดใหม่ทั้งฉาก prop ชุดแสงไฟช่างภาพ ครบพร้อมให้เลือกสรรเลยค่ะ
มันตัดมันเอามีมีดปะเนี่ย
เคยเห็นภาพสวยๆในอินเทอร์เน็ตหลายๆคนก็คิดว่ามันจะง่าย แต่ภาพที่จะออกมาทั้งสวยและดูดีความคมชัดอะไรเนี่ย มันไม่ง่ายรายละเอียดมันมีเยอะมาก
เลย
ทั้งแสงที่เข้ามานางแบบช่างภาพ อุปกรณ์กล้องต่างๆ มีผลต่อรูปที่ออกมาทั้งหมดเลยค่ะใครสนใจที่จะเข้ามาถ่ายนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสุดปังมากๆ สามารถทักเข้าไปถามที่เพจ iHome ได้เลยค่ะและฝากทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับช่องไปแล้วก็มารวมถึงเพจ iHome ด้วยนะคะ ยังไงลองดูค่ะ ฝากผลงานของ สตูดิโอ iHome ด้วยค่ะ